สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องศึกมายากลหยุดโลก จะเป็นยังไงเมื่อนักมายากลที่เก่งที่สุด พวกเขาได้ใช้มายากลในการแก้แค้น เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ณโรงละครแห่งหนึ่ง มีนักแสดงมายากลชื่อดังเขามีชื่อว่าแองจิเออร์กำลังแสดงอยู่ โดยมายากลที่เขาแสดงไม่มีใครสามารถเปิดเผยมายากลของเขาได้ ในการแสดงครั้งนี้มีชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่าบอนเดนเขาคือคู่แข่งตลอดกาลของแองจิเออร์บอนเดนได้เข้ามาดูการแสดงครั้งนี้ด้วยเพื่อที่จะแฉ trick การแสดงของแองจิเออร์โดยก่อนการแสดงเริ่มขึ้นแองจิเออร์ได้ขออาสาสมัครเพื่อมาตรวจดูเครื่องที่เขากำลังจะทำการแสดงว่ามันมี trick อะไรบ้าง ซึ่งคนที่อาสาขึ้นไปหนึ่งในนั้นก็คือบอนเดนแต่หลังจากที่บอนเดนขึ้นเวทีไปบอนเดนก็ได้วิ่งลงไปหลังเวทีทันทีเพื่อไปตรวจดูว่าด้านล่างของเวทีนั้นแองจิเออร์ซ่อนอะไรเอาไว้ แต่ทันทีที่เขาลงไปการแสดงด้านบนก็ได้เริ่มขึ้น ตัวแองจิเออร์ที่อยู่ด้านบนตกลงมายังด้านล่างของเวทีและตกใส่ตู้น้ำบอนเดนที่เห็นดังนั้นจึงรีบเอาค้อนมาทุบกระจกเพื่อช่วยแองจิเออร์ออกมาจากตู้น้ำตู้นี้ แต่นั่นมันก็สายเกินไปแล้วแองจิเออร์เขาได้ขาดอากาศหายใจและเขาก็ได้เสียชีวิตลงไปในแทงน้ำแทงนั้นบอนเดนได้ตะโกนให้คนเข้ามาช่วยแต่ทุกคนที่มาเจอกลับคิดว่านี่เป็นฝีมือของบอนเดนทั้งหมดจากเหตุการณ์นี้บอนเดนนั้นโดนจับทันทีข้อหาฆ่าคน และโทษของบอนเดนก็คือการประหารชีวิตบอนเดนเขาได้ถูกจับและรอวันประหารชีวิต แต่แล้วกลับมีนายหน้าคนหนึ่งเข้ามาเจรจาขอซื้อมายากลของบอนเดน เนื่องจากบอนเดนเขาก็คือนักมายากลชื่อดังเช่นกัน และเขาก็เป็นคู่แข่งตัวฉกาจของแองจิเออร์นายหน้าคนนี้ได้บอกว่ามหาเศรษฐีคนหนึ่งเขามีชื่อว่าลาสโลต้องการซื้อ trick มายากลทั้งหมดของบอนเดน บอนเดนจึงยอมตกลงขายมายากลของเขา แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ยอมขายนั่นก็คือมายากลการสลับตัว ซึ่งนายหน้าก็ได้บอกกับบอนเดนว่าแต่มายากลการสลับตัวของบอนเดนนั้นไม่มีใครมองออกเลย และลาสโลก็ต้องการที่จะซื้อมายากลนั้นด้วย โดยเพิ่มข้อเสนอให้กับบอนเดนว่าให้บอนเดนขายมายากลการสลับตัวให้กับลาสโล จากนั้นลาสโลจะรับเลี้ยงลูกของบอนเดนเอง เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ลูกของบอนเดนจะถูกส่งไปที่สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า พร้อมกับยื่นบันทึกเล่มหนึ่งมาให้กับบอนเดนและบอกว่าบันทึกเล่มนี้เป็นบันทึกที่ท่านลาสโลซื้อมาจากแองจิเออร์ มันคือบันทึกที่แองจิเออร์เขาบันทึกเอาไว้ว่าเขาทำอะไรมาบ้าง และในสมุดเล่มนี้ก็ยังมี trick มายากลที่แองจิเออร์แสดงครั้งล่าสุดก่อนที่เขาจะเสียชีวิตด้วยนะ บอนเดนจึงได้รับบันทึกนั้นมาแบบเงียบๆและเดินเข้าห้องขังไป ทันทีที่เข้าห้องขังบอนเดนก็รีบอ่านบันทึกทันที เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าแองจิเออร์ใช้ trick อะไรในการเล่นมายากลของเขา เริ่มบันทึกนั้นได้เขียนไว้ว่าแองจิเออร์เคยมีความฝันอยากจะเป็นนักมายากลผู้โด่งดัง และเขาก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะเป็นนักมายากลด้วยเช่นกัน เขามีชื่อว่าบอนเดน วันนี้พวกเขาได้มาดูการแสดงที่หญิงสาวจะตกลงไปในแทงน้ำแต่พอเปิดม่านออกมาหญิงสาวจะยืนนอกแทงน้ำโดยก่อนที่นักแสดงจะทำการแสดงโชว์พวกเขาก็ได้ขออาสาสมัครสองคนเพื่อให้มาทำการมัดเชือกหญิงสาวคนนี้แองจิเออร์และบอนเดนได้ยกมือทันทีและพวกเขาทั้งสองคนก็ได้รับเลือกทั้งคู่ได้ขึ้นไปมัดเชือกหญิงสาว โดยบอนเดนนั้นมัดที่มือและแองจิเออร์นั้นมัดที่เท้า เมื่อมัดเธอจนเรียบร้อยแล้วนักมายากลจึงได้ยกตัวหญิงสาวขึ้นมาจากนั้นก็โยนเธอใส่แทงน้ำทันทีที่ตัวเธอลงไปในแทงน้ำพวกเขาก็ได้ปิดม่านจากนั้นพวกเขาก็ได้เปิดม่านและพบว่าเธอได้ออกมายืนอยู่ข้างๆแทงน้ำเรียบร้อยแล้วและทุกคนก็ได้ลุกขึ้นปรบมือให้กับนักมายากลและเธอหลังจากจบการแสดงนักแสดงหญิงก็ได้ลงไปหลังเวทีและเธอก็มีชื่อว่าจูเลียพร้อมกับแองจิเออร์และบอนเดนก็ได้เดินเข้ามาหลังเวทีด้วยแท้ที่จริงแล้วทั้งสองคนนี้ก็คือหน้าม้าของการแสดงทั้งหมดนี้คือการแสดงการขึ้นไปมัดเชือกไม่ใช่ใครมัดก็ได้เพราะพวกเขาต้องมีเงื่อนเฉพาะพวกเขากำลังคุยกันอย่างสนุกปากกับการแสดงครั้งนี้ที่สำเร็จไปได้ด้วยดีจากนั้นเจ้าของการแสดงก็ได้มาถึงนั่นก็คือคัตเตอร์คัตเตอร์เจ้าของการแสดงเขาได้เข้ามายินดีกับทุกคนที่จบการแสดงได้อย่างสวยงามแต่คัตเตอร์ก็ได้ตำหนิบอนเดนไปว่าเขานั้นมัดเชือกหลวมเกินไปซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ในตอนที่ยกจูเลียขึ้นมันอาจเกิดอันตรายขึ้นกับจูเลียได้บอนเดนจึงได้เสนอไปว่างั้นต่อไปนี้ก็มัดเงื่อนสองชั้นเอาไหมแต่คัตเตอร์ก็ได้ปฏิเสธทันทีเพราะการมัดเงื่อนสองชั้นมันอันตรายเกินไปถ้าเชือกตกน้ำแล้วมันจะบวมน้ำและจูเลียอาจจะแก้เชือกไม่ได้เลยด้วยซ้ำส่วนแองจิเออร์เขาก็ได้บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหรอกเพราะเขาก็กลัวเกิดอุบัติเหตุกับจูเลียเหมือนกันเพราะจูเลียคือแฟนสาวของเขาและเนื่องด้วยการแสดงที่มันจบด้วยดีคัตเตอร์จึงอยากจะให้รางวัลกับพวกเขาแต่คนที่จะรับรางวัลพวกเขาต้องเล่นเกมกันก่อนโดยคัตเตอร์จะให้แองจิเออร์และบอนเดนไปดูการแสดงของลินซูเขาคือนักมายากลชาวจีนหลังค่อมที่เดินกระเพกโชว์มายากลของเขาก็คือการเสกสิ่งของต่างๆขึ้นมาไว้บนโต๊ะถ้าใครสามารถดู trick นี้ออกได้แล้วก็พวกเขาจะได้รับรางวัลซึ่งบอนเดนและแองจิเออร์จึงได้เข้าไปดูการแสดงของลินซูแต่หลังจากจบการแสดงแองจิเออร์กลับไม่สามารถมอง trick ออกได้เลยมีเพียงบอนเดนเท่านั้นที่มอง trick ออกว่าลินซูนั้นแกล้งทำเป็นคนหลังค่อมและเดินกระเพกโดยที่เขาต้องแกล้งกระเพกแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องหนีบสิ่งของต่างๆไว้ที่หว่างขาของเขาและเอามันขึ้นมาไว้บนโต๊ะแต่มันก็แลกกับการที่เขาต้องแกล้งทำเป็นคนหลังไม่ดีและขาไม่ดีไปตลอดชีวิตเรียกได้ว่าเป็นการอุทิศเพื่อมายากลอย่างแท้จริงบอนเดนได้มาบอก trick นี้กับคัตเตอร์และเขาก็ได้รับรางวัลจากคัตเตอร์ในการเป็นผู้ช่วยเล่นมายากลครั้งต่อไปบอนเดนได้ขึ้นเป็นผู้ช่วยนักมายากลในการแสดงเล็กๆภายในบาร์แห่งหนึ่งซึ่งการแสดงก็เป็นไปได้ด้วยดีบอนเดนก็แสดงได้ดีและบอนเดนจึงได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าซาร่าและดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะมีใจให้กันก่อนที่ทั้งคู่จะพัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยมาและหนังก็ได้ตัดภาพมาที่วันต่อมาพวกเขาได้มาทำการเป็นหน้าม้าในการแสดงครั้งต่อไปของคัตเตอร์ทั้งคู่ได้ขึ้นไปมัดเชือกอย่างเดิมแต่ในครั้งนี้บอนเดนนั้นลังเลในการมัดเชือกเพราะเขาอยากจะมัดเชือกสองชั้นจูเลียที่มองหน้าบอนเดนเธอก็รู้ดีว่าบอนเดนนั้นอยากทำอะไรและเธอจึงได้พยักหน้าให้กับบอนเดนเมื่อได้สัญญาณจากจูเลียแล้วบอนเดนจึงได้เริ่มทำการมัดเงื่อนสองชั้นส่วนแองจิเออร์เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาไปแบบปกติไม่มีอะไรจนในที่สุดพวกเขาก็ได้ยกจูเลียขึ้นไปไว้ในแทงน้ำม่านได้เริ่มปิดลงแต่ตอนนี้เวลาได้ผ่านไปนาทีกว่าแล้วและจูเลียก็ยังไม่ออกมาสักที คัตเตอร์เห็นท่าไม่ดีเขารีบเอาค้อนไปเพื่อทุบกระจกแต่มันก็ไม่ทันแล้วจูเลียได้เสียชีวิตลงไปแล้วแองจีเออร์นั้นใจสลายทันทีเขาพยายามปลุกจูเลียแต่เธอก็ไม่ฟื้นขึ้นมาจนได้มาถึงพิธีศพของจูเลียแองจีเออร์ได้เดินเข้ามาถามบอนเดนว่าบอนเดนนั้นมัดเงื่อนอะไรในตอนนั้นแต่บอนเดนกลับบอกว่าเขาจำไม่ได้แล้วและเขาก็ได้เดินจากไปปล่อยให้แองจีเออร์ใจสลายอยู่ตรงนั้นและจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่หลายเดือนต่อมาบอนเดนเขาได้ออกมาทำการเปิดโชว์แสดงมายากลของตัวเองโดยได้จ้างที่ปรึกษาในการคิดค้นมายากลที่มีชื่อว่าฟารอนมาคนหนึ่งทั้งสองคนทำงานร่วมกันและพวกเขาก็สามารถคิดมายากลอย่างหนึ่งขึ้นมาได้นั่นก็คือมายากลหยุดกระสุนซึ่งมายากลในครั้งนี้พวกเขาจะไม่ได้ใส่กระสุนจริงเข้าไปภายในปืนแต่ปืนนั้นเป็นปืนจริงซาร่าจึงได้เดินเข้ามาแสดงความยินดีกับบอนเดนที่บอนเดนกำลังจะมีโชว์เป็นของตัวเองตอนนี้ทั้งสองคนนั้นเป็นสามีภรรยากันแล้วบอนเดนได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับโชว์นี้ให้กับซาร่าฟังแต่มันก็มีจุดอันตรายอยู่อย่างหนึ่งถ้าใครแอบใส่ลูกกระสุนจริงเข้าไปแล้วก็ปืนนี้มันก็ยิงจริงๆได้เธอจึงได้ห่วงบอนเดนเป็นอย่างมากและเธอก็ได้บอกกับบอนเดนว่าเธอกำลังตั้งท้องบอนเดนนั้นดีใจมากพร้อมกับบอกรักเธอแต่ซาร่ากลับบอกว่าครั้งนี้บอนเดนนั้นบอกรักได้อย่างไม่จริงใจมากๆตลอดเวลาที่พวกเขาคบกันซาร่าสามารถดูออกว่าบางครั้งบอนเดนก็บอกรักเธอแบบไม่จริงใจแต่บางครั้งบอนเดนก็บอกรักเธอแบบจริงใจเธอไม่ได้โกรธบอนเดนหรอกแต่ว่าเธอน่ะดีใจด้วยซ้ำเพราะทุกครั้งที่บอนเดนบอกรักเธอแบบจริงใจเธอนั้นดีใจมากๆและไม่นานการแสดงเล็กๆของบอนเดนก็ได้เริ่มขึ้นบอนเดนได้ขออาสาสมัครเพื่อให้มายิงปืนใส่เขาและเขาจะทำการหยุดกระสุนโชว์ตอนแรกทุกคนนั้นไม่กล้าที่จะเข้ามาเป็นอาสาสมัครแต่ได้มีชายคนหนึ่งยกมือและเข้ามาเป็นอาสาสมัครซึ่งบอนเดนได้มองชายคนนี้เขาก็รู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้คือแองจิเออร์ที่ปลอมตัวมาแองจิเออร์ได้แอบใส่กระสุนจริงเข้าไปภายในปืนและชี้ไปทางบอนเดนพร้อมกับถามบอนเดนไปคำเดิมว่าในการแสดงคืนนั้นบอนเดนนั้นมัดเชือกแบบไหนแต่บอนเดนก็ได้ตอบแบบเดิมว่าเขาจำไม่ได้แล้วทำให้แองจิเออร์คิดจะลั่นไกทันทีโชคดีที่ผู้ช่วยของบอนเดนที่มีชื่อว่าฟารอนได้เข้ามาผลักมือของแองจิเออร์ทำให้กระสุนไปโดนแค่นิ้วของบอนเดนแต่บอนเดนกลับเสียนิ้วทั้งสองนิ้วนั่นก็คือนิ้วนางและนิ้วก้อยจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปหลายเดือนตอนนี้ในฝั่งของแองจิเออร์เขาได้อาศัยอยู่กับคัตเตอร์เหมือนเดิมซึ่งตอนนี้คัตเตอร์ก็เรียกได้ว่าตกอับมากๆเพราะหลังจากที่จูเลียตายในเวทีนั้นก็ไม่มีใครจ้างเขาอีกเลยทำให้คัตเตอร์ต้องปั้นแองจิเออร์ขึ้นมาเป็นนักแสดงแทนทั้งสองคนได้ช่วยกันคิดค้นมายากลเสกนกให้อยู่ในกรงโดยกรงที่เขาจะเสกนกเข้ามานั้นมันมีกลไกพิเศษที่คัตเตอร์นั้นคิดขึ้นมาเองพร้อมกับจ้างสาวแสนสวยคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าโอลิเวียให้มาร่วมแสดงเพื่อให้โชว์นั้นน่าสนใจขึ้นจากนั้นวันแสดงก็ได้มาถึงในการแสดงวันนี้แองจิเออร์จะเป็นผู้แสดงและแองจิเออร์จึงได้ขออาสาสมัครสองคนเพื่อให้มาตรวจกรงดูว่ากรงนั้นไม่มีอะไรผิดปกติและไม่มี trick ใดๆคนที่ขึ้นมาบนเวทีนั่นก็คือหญิงคนหนึ่งและชายอีกคนหนึ่งแต่ชายคนนี้เขาคือบอนเดนที่ปลอมตัวเข้ามาดูการแสดงโชว์บอนเดนเขานั้นรู้ดีว่าในกรงนี้นั้นมี trick อะไรบางอย่างเขาจึงได้ทำการงัดกรงขึ้น มันทำให้กรงนกกลไกทำงานผิดพลาดและกรงก็ได้พับลงมาอย่างแรงจนได้ไปทับนกตายและได้ไปทับนิ้วของหญิงคนที่ขึ้นมาด้วยแรงบีบของกรงนั้นมันมหาศาลมากจนทำให้นิ้วของเธอนั้นหักการโชว์ของแองจิเออร์และคัตเตอร์ล้มไม่เป็นท่าและตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ถูกสั่งห้ามให้มาขึ้นแสดงในเวทีนี้อีกต่อไปเมื่อคัตเตอร์อับจนหนทางคัตเตอร์จึงได้ส่งแองจิเออร์ให้ไปดูงานแสดงวิทยาศาสตร์ที่ชายคนหนึ่งจัดขึ้นเขามีชื่อว่าเทสลาการแสดงวิทยาศาสตร์ของเทสลาเป็นการแสดงเครื่องวิทยาศาสตร์ที่เล่นไฟฟ้าไปด้วยซึ่งแองจิเออร์ก็ได้เข้ามาร่วมงานแต่เขาก็ได้มองเห็นบอนเดนที่เข้ามาร่วมงานด้วยเช่นกันจนได้เกิดความวุ่นวายภายในงานของเทสลาพอผู้คนไม่เคยเห็นไฟฟ้าพุ่งพ่านขนาดนี้พวกเขาจึงได้กลัวและรีบอพยพออกไปจากที่นี่รวมถึงบอนเดนก็ได้ออกไปด้วยเช่นกันแองจิเออร์รีบตามบอนเดนไปทันทีเพราะเขานั้นสงสัยว่าบอนเดนจะทำอะไรอีกเพราะตัวของบอนเดนเองถ้ามางานวิทยาศาสตร์นี้แล้วก็เขาต้องสนใจงานวิจัยของเทสลาด้วยเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้ให้ได้ว่าตอนนี้บอนเดนมีแผนอะไรแต่หลังจากที่แองจิเออร์ตามบอนเดนมาสักพักหนึ่งเขาก็ได้เห็นว่าบอนเดนได้เข้ามาหาซาร่าและมีลูกน้อยหนึ่งคนแองจิเออร์ที่ได้เห็นบอนเดนมีครอบครัวที่สมบูรณ์และมีความสุขเขาก็ได้แค้นบอนเดนเข้าไปอีกทั้งที่บอนเดนเป็นคนทำให้เขาต้องสูญเสียคนที่เขารักที่สุดไปแต่ในคราวนี้บอนเดนกลับมาสร้างครอบครัวอย่างมีความสุขความแค้นและการอยากแก้แค้นของเขามันยิ่งเพิ่มมากขึ้นจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ปัจจุบันตอนนี้บอนเดนกำลังอยู่ในคุกหลังจากที่เขาอ่านบันทึกไปเขาก็ต้องหยุดไว้ก่อนเพราะตอนนี้ฟารอนได้พาลูกสาวของเขาเข้ามาเยี่ยมบอนเดนได้ตัดสินใจขายมายากลการสลับตัวให้กับลอร์ดลาสโลเพื่อให้ลาสโลรับอุปถัมภ์ลูกสาวของเขาดีกว่าให้ลูกสาวของเขาไปอยู่ในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าฟารอนที่เป็นผู้ช่วยของบอนเดนจึงได้เคารพการตัดสินใจของบอนเดนและจะไปเจรจาให้จากนั้นบอนเดนจึงได้กลับเข้ามายังห้องขังพร้อมกับอ่านบันทึกของแองจิเออร์อีกครั้งต่อจากตอนเดิมที่แองจิเออร์ได้เข้าไปเจอบอนเดนไปหาซาร่าและลูกๆจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ผ่านไปหลายเดือนต่อมาบอนเดนเขาได้คิดมายากลมายากลหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือมายากลการสลับตัวโดยบอนเดนจะเดินเข้าไปภายในประตูแรกแต่แล้วอยู่ๆภายในเสี้ยววิบอนเดนกลับสามารถทะลุออกมาจากอีกประตูได้มายากลในครั้งนี้ทุกคนในอังกฤษนั้นตื่นเต้นมากและมันก็โด่งดังสุดๆแถม trick ของมายากลก็ไม่มีใครมองออกเลยแม้แต่แองจิเออร์จะปลอมตัวเข้าไปดูเขาก็ไม่สามารถมองมันออกได้แองจิเออร์ได้เข้ามาปรึกษากับคัตเตอร์ทันทีเพราะเขานั้นมอง trick นี้ไม่ออกเลยซึ่งคัตเตอร์ก็ได้บอกกับแองจิเออร์ไปว่าบอนเดนต้องใช้คนสองคนแน่นอนโดยการหาคนคนหนึ่งที่หน้าเหมือนเขามาแต่แองจิเออร์กับโอลิเวียกลับบอกไปว่าบอนเดนนั้นมีคนเดียวเพราะคนที่เข้าประตูและคนที่ออกมาจากประตูทั้งสองคนนั้นนิ้วขาดเหมือนกันแต่แองจิเออร์เขาอยากได้โชว์นั้นมาเป็นโชว์ปิดท้ายการแสดงของเขามากเขาจึงอยากได้การแสดงโชว์สลับตัวนั้นมาเป็นของเขาให้ได้คัตเตอร์จึงได้แนะนำให้แองจิเออร์ไปหาคนหน้าเหมือนอยู่คนหนึ่งซึ่งโอลิเวียเธอก็พอรู้จักอยู่คนหนึ่งที่หน้าคล้ายๆแองจิเออร์แบบเป๊ะๆโดยชายคนนี้เขาคือนักแสดงตกอับแองจิเออร์ได้พาตัวเขามาและได้แปลงโฉมเขาและในที่สุดเขาก็ดูคล้ายกับแองจิเออร์มากๆจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็เริ่มซ้อมโชว์กันโดยประตูแรกแองจิเออร์ตัวจริงนั้นจะเดินเข้าไป จากนั้นมันก็จะมีหลุมให้แองจิเออร์นั้นตกลงไปด้านล่างเวทีพร้อมกับมีที่รองข้างล่างเวทีเพื่อให้แองจิเออร์นั้นไม่ได้รับบาดเจ็บส่วนประตูอีกฝั่งหนึ่งก็จะให้แองจิเออร์ตัวปลอมดีดตัวขึ้นไปบนประตูและทำท่าทีว่าทะลุมิติออกมาได้เป็นการจบการแสดงและวันแสดงของแองจิเออร์ก็ได้มาถึงเขาก็ได้แสดงอย่างที่เตรียมไว้จริงๆและเขาก็ได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลามแต่แองจิเออร์เขานั้นไม่พอใจเพราะเขาตัวจริงนั้นต้องมาอยู่ด้านล่างเวทีแต่ตัวปลอมนั้นได้เข้าไปรับเสียงปรบมือเขายังคงหมกมุ่นกับการที่จะหา trick ของบอนเดนให้ได้ว่าบรอนเดนนั้นทะลุประตูออกมาได้ยังไงจนถึงขนาดขอร้องให้โอลิเวียไปเป็นสายสืบในค่ายของบอนเดนซึ่งโอลิเวียเธอที่เริ่มมีใจให้กับแองจิเออร์เธอจึงได้ยอมทำตามที่แองจิเออร์นั้นบอกส่วนแองจิเออร์เขาก็ไม่สนใจอีกต่อไปแล้วเขาต้องการรู้ trick การสลับตัวของบอนเดนให้ได้เพื่อที่เขาจะได้เข้ามารับเสียงปรบมือด้วยตัวของเขาเองแต่โชว์สลับตัวของแองจิเออร์เขาก็ได้โชว์ไปเรื่อยๆและเขาก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากมันพลอยทำให้ตัวปลอมของแองจิเออร์นั้นได้ดิบได้ดีไปด้วยแต่ฝั่งของบอนเดนเขาก็ไม่ได้ยอมอยู่เฉยๆให้มายากลของเขานั้นต้องโดนกลบไปแบบนี้เขาได้สืบจนรู้ trick มายากลของแองจิเออร์และเขาก็รู้ว่าตัวปลอมของแองจิเออร์นั้นอยู่ที่ไหนพร้อมกับมาตีสนิทกับตัวปลอมของแองจิเออร์พร้อมกับเป่าหูไปด้วยว่าเขานั้นสำคัญขนาดไหนภายในโชว์การแสดงให้เขานั้นเริ่มเป็นตัวของตัวเองได้แล้วอย่าทำตามที่แองจิเออร์บอกทุกอย่างมันทำให้ตัวปลอมนั้นเกิดอยากเด่นขึ้นมาทันทีวันหนึ่งในขณะที่พวกเขากำลังแสดงกันอยู่แองจิเออร์เขาได้เข้าประตูไปอย่างเคยแต่เมื่อเขาตกลงมากลับไม่มีอะไรรองรับเขาและเขาก็ได้ขาหักแองจิเออร์นั้นเจ็บปวดไปอย่างมากแต่เมื่อเขามองไปที่ประตูบานข้างๆประตูที่กำลังจะขึ้นไปบนเวทีกลับมีบอนเดนที่ยืนอยู่บอนเดนได้ขึ้นไปบนเวทีและปิดประตูออกมาทำท่าทางว่าเขามาโผล่ที่นี่ได้ยังไงก่อนที่เขาจะแฉมายากลของแองจิเออร์และจับแองจิเออร์ตัวปลอมห้อยลงมาจากด้านบนทำให้แองจิเออร์นั้นต้องอับอายเป็นอย่างมากแองจิเออร์เขาไม่สามารถขึ้นแสดงโชว์ได้อีกต่อไปและเขาก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาจนทำให้เขาไม่สามารถเดินแบบปกติได้กลับกันในฝั่งของบอนเดนเขาสามารถแสดงโชว์ได้ราบรื่นขึ้นเรื่อยๆเพราะเขามีโอลิเวียที่เข้าไปช่วยแสดงทำให้แองจิเออร์เริ่มไม่พอใจและมองว่าโอลิเวียกำลังจะย้ายฝั่งแต่ในตอนนั้นเองโอลิเวียเธอก็ได้กลับมาพร้อมกับมาบอก trick ของบอนเดนในตอนแรกแองจิเออร์นั้นไม่ยอมรับฟังโอลิเวียเลยเพราะแองจิเออร์นั้นคิดว่าโอลิเวียทรยศเขาไปแล้วแต่โอลิเวียก็ได้บอกว่าแท้จริงแล้ว trick ของบอนเดนก็คือเขามีสองคนจริงๆพร้อมกับเอาหนังสือบันทึกของบอนเดนมาให้กับแองจิเออร์ด้วยเพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่าเธอได้ข้อมูลมาจริงๆซึ่งหนังสือของบอนเดนเขาก็ได้เข้ารหัสทั้งหนังสือเลยไม่สามารถใช้วิธีปกติในการอ่านได้และคนที่รู้รหัสมีคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือบอนเดนทำให้แองจิเออร์วางแผนลักพาตัวผู้ช่วยของบอนเดนอย่างฟารอนมาซึ่งคัตเตอร์ก็ได้ร่วมมือด้วยพวกเขาทั้งสองคนได้ลักพาตัวฟารอนมาจากบอนเดนได้สำเร็จจากนั้นเขาจึงได้ขู่บอนเดนว่าให้เอารหัสลับในการอ่านหนังสือเล่มนี้มาซะซึ่งบอนเดนก็ไม่มีทางเลือกถ้าเขาต้องการช่วยฟารอนเขาต้องเขียนรหัสลับให้กับแองจิเออร์จากนั้นบอนเดนจึงได้ส่งรหัสลับให้กับแองจิเออร์และแองจิเออร์จึงได้ส่งตัวฟารอนคืนให้กับบอนเดนและในฝั่งของแองจิเออร์ในขณะที่เขาได้รหัสลับไปแล้วเขาก็รีบเปิดอ่านทันทีซึ่งรหัสลับมันก็เขียนไว้ว่าเทสลา แองจิเอลเขาจึงได้คิดว่าเทสลาเป็นคนสร้างเครื่องมือมายากลให้กับบอนเดนแองจิเอลไม่รอช้ารีบเดินทางไปหาเทสลาทันทีในตอนแรกเทสลานั้นไม่ยอมให้แองจิเอลเข้าพบแต่ด้วยความตื้อของแองจิเอลเทสลาจึงได้ยอมให้แองจิเอลเข้าพบและเทสลาจึงได้ถามความต้องการของแองจิเอลแองจิเอลจึงได้ขอให้เทสลาช่วยสร้างประตูที่สามารถเคลื่อนย้ายเขาให้หน่อยเพราะเขาต้องการใช้มันในการแสดงมายากลสลับตัวของเขาเทสลาจึงได้ยอมตอบตกลงแต่การทำงานครั้งนี้เครื่องนี้มันต้องใช้เวลาในการสร้างและงบประมาณพอสมควรแต่แองจิเอลเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยพร้อมกับบอกให้เทสลาช่วยสร้างเครื่องนั้นให้เขาหน่อยหลายเดือนต่อมาเทสลาได้ทำการแจ้งแองจิเอลว่าเครื่องต้นแบบนั้นเสร็จแล้วแองจิเอลจึงได้เข้ามาดูเครื่องต้นแบบนี้และเทสลาจึงได้ขอยืมหมวกแองจิเอลเพื่อเข้าไปในเครื่องเครื่องนี้และดูว่ามันจะเคลื่อนย้ายได้จริงไหมโดยหลักการที่เขาตั้งค่ามาก็คืออะไรก็ตามที่เข้าไปยังเครื่องเครื่องนี้มันจะเคลื่อนย้ายไปอีกทีหนึ่งแต่ทันทีที่เครื่องทำงานจนเครื่องจบการทำงานหมวกใบนั้นก็ยังอยู่ที่เดิมทำให้เทสลาขอเวลาและให้แองจิเอลนั้นกลับไปก่อนแองจิเอลได้กลับมาอ่านบันทึกของบอนเดนต่อไปและเขาก็เริ่มเห็นความผิดปกติอย่างแรกเลยที่เขาคิดว่าบอนเดนมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ภรรยาของบอนเดนอย่างซาร่าต้องทนทุกข์ทรมานจิตใจกับสองพฤติกรรมที่บอนเดนนั้นแสดงออกมาเพราะบางครั้งบอนเดนก็ดูเหมือนว่าจะรักเธอมากๆและบางครั้งบอนเดนก็ดูเหมือนว่าจะแกล้งรักเธอและจุดที่พีคที่สุดก็คือในบันทึกนั้นเขียนไว้ว่าทุกอย่างเป็นแผนการของบอนเดนตั้งแต่ต้นย้อนกลับไปตอนที่แองจิเอลส่งโอลิเวียเข้าไปเป็นสายสืบตอนนั้นโอลิเวียนั้นชอบแองจิเอลมากแต่การที่แองจิเอลส่งเธอไปอยู่กับบอนเดนแบบนี้ทำให้เธอนั้นใจสลายแต่เธอก็ยังทำตามสิ่งที่แองจิเอลนั้นบอกแต่ทุกครั้งที่เธอนั้นอยู่กับบอนเดนเธอก็เริ่มชอบบอนเดนขึ้นไปเรื่อยๆจนความสัมพันธ์ของบอนเดนและโอลิเวียได้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆและมันกลายเป็นว่าโอลิเวียได้เข้าไปร่วมมือกับบอนเดนแทนแองจิเอลโอลิเวียและบอนเดนวางแผนจัดการกับแองจิเอลโดยการส่งโอลิเวียให้เอาบันทึกเล่มนี้ไปให้กับแองจิเอลพร้อมกับแกล้งหลอกแองจิเอลให้เบี่ยงเบนความสนใจไปทางอื่นและนั่นก็คือเทสลาเพราะบอนเดนไม่เคยไปขอให้เทสลาสร้างเครื่องมือมายากลให้กับเขาเลยเมื่อแองจิเอลอ่านบันทึกมาถึงตรงนี้เขาก็โมโหเป็นอย่างมากเขารีบไปหาเทสลาเพราะตอนนี้เขากำลังโดนเทสลาหลอกใช้เงินทุนอยู่เทสลาจึงได้เข้ามายอมรับแต่โดยดีว่าเขาหลอกใช้เงินทุนของแองจิเอลจริงๆเพราะการวิจัยของเขามันไม่มีใครสนับสนุนเลยและตอนนี้เขาก็ทำการวิจัยได้สำเร็จแล้วแต่ถึงเขาจะหลอกใช้แองจิเอลยังไงเขาก็ยังมีผลงานให้กับแองจิเอลอยู่ผลงานนี้มันไม่ใช่การเคลื่อนย้ายสิ่งของแต่มันเป็นการก๊อปปี้สิ่งของอะไรก็ตามที่เข้าไปอยู่ในเครื่องเครื่องนี้มันจะทำการก๊อปปี้ออกมาเป็นตัวเลยพวกเขาได้เอาแมวเข้าไปภายในเครื่องนี้และในที่สุดแมวมันก็ถูกก๊อปปี้ออกมาเทสลาได้ฝากเครื่องมือเครื่องนี้ไว้กับแองจิเอลพร้อมกับเตือนแองจิเอลว่าให้ทำลายเครื่องนี้ทิ้งซะเพราะสิ่งสิ่งนี้มันอันตรายเกินไปมันเหนือกว่าเวทมนต์ไปแล้วแต่แองจิเอลก็ไม่ฟังเขาได้นำเครื่องมือเครื่องนี้กลับมาที่การแสดงโชว์มายากลของเขาเขาได้มาทดลองใช้เครื่องเครื่องนี้กับคัตเตอร์และเมื่อมันทำงานได้ดีพวกเขาจึงได้ทำสัญญากับโรงละครแห่งหนึ่งแองจิเอลได้บอกกับคัตเตอร์ว่านี่เป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของเขาเขาจะจำกัดการแสดงอยู่ที่หนึ่งร้อยรอบเท่านั้นจากนั้นการแสดงก็ได้เริ่มขึ้นแองจิเอลได้เข้าไปภายในเครื่องที่เทสลาผลิตให้และเขาก็ได้หายตัวไป จนไม่กี่วินาทีต่อมาเขากลับไปโผล่ด้านหลังของผู้ชมเฉยเลยทำให้ผู้ชมอึ้งกับการแสดงครั้งนี้มากและการแสดงสลับตัวของเขาก็โด่งดังที่สุดเลยในตอนนี้ส่วนในฝั่งของบอนเดนก็เริ่มที่จะมีปัญหาแล้วเพราะโชว์มายากลของเขากำลังโดนโชว์มายากลของแองเจลกลบไปเกือบหมดแถมบอนเดนก็ยังทะเลาะกับซาร่าอีกด้วยเพราะตอนนี้ซาร่านั้นจับได้แล้วว่าบอนเดนกับโอลิเวียนั้นแอบคบกันทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงโดยที่ไม่สนใจเลยว่าลูกสาวกำลังยืนดูอยู่ฟารอนที่เห็นดังนั้นจึงได้มาอุ้มตัวลูกสาวออกไปจากที่นี่ก่อนซาร่าจึงได้ถามบอนเดนไปว่าเคยรักเธอบ้างไหมจึงบอนเดนก็ได้ตอบว่าตอนนี้ไม่ทำให้ซาร่าเธอทนไม่ไหวอีกต่อไปและได้ไปแขวนคอตัวเองจนเสียชีวิตโดยหลังจากที่ซาร่าเสียชีวิตบอนเดนก็ได้เข้ามานั่งคุยกับโอลิเวียซึ่งบอนเดนก็ได้บอกกับโอลิเวียไปว่าบางครั้งเขาก็รักโอลิเวียและบางครั้งเขาก็รักซาร่าเหมือนกับตอนนี้ที่เขานั้นรักโอลิเวียทำให้โอลิเวียผิดหวังในตัวของบอนเดนมากๆที่ภรรยาของเขาเพิ่งจะตายไปเขากลับมีหน้ามาบอกรักผู้หญิงคนอื่นแต่ก่อนที่เธอจะไปเธอก็ได้หันกลับมาบอกบอนเดนว่าแองจิเอลนั้นกลับมาแล้วพร้อมกับโชว์มายากลการสลับตัวที่ดีที่สุดในอังกฤษตอนนี้บอนเดนต้องการจะรู้ว่าโชว์มายากลของแองจิเอลนั้นเป็นยังไงเขาจึงได้ปลอมตัวเข้าไปในงานแสดงของแองจิเอลทันทีที่แองจิเอลขออาสาสมัครขึ้นไปตรวจดูเครื่องที่เขากำลังจะใช้แสดงบอนเดนก็รีบขึ้นไปทันทีแต่หลังจากที่เขาขึ้นไปบนเวทีเขากลับวิ่งลงไปด้านล่างของเวทีและพบว่าข้างหลังของเวทีนั้นพนักงานที่ทำงานอยู่เบื้องหลังตาบอดทั้งหมดและด้านล่างของเวทียังมีแท้งน้ำอยู่แท้งหนึ่งทันทีที่เขามาเห็นแท้งน้ำการแสดงก็ได้เริ่มขึ้นเครื่องการแสดงของแองจิเอลด้านบนได้เปิดการทำงานและหลังจากนั้นแองจิเอลก็ได้หล่นลงมาด้านล่างของเวทีโดยประตูกลที่เขานั้นซ่อนเอาไว้มันทำให้บอนเดนตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและตอนนี้เขาก็กำลังเห็นว่าแองจิเอลกำลังจะตายบอนเดนจึงพยายามช่วยแองจิเอลออกมาแต่มันก็ไม่ทันแองจิเอลเขาได้เสียชีวิตลงไปก่อนบอนเดนจึงได้ตะโกนขอความช่วยเหลือและทุกคนที่เข้ามาก็คิดว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของบอนเดนที่ทำการฆ่าแองจิเอลจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันตอนนี้บอนเดนกำลังอยู่ในคุกและเขาก็ได้รู้แล้วว่า trick มายากลของแองจิเอลมันเล่นยังไงเขาตกใจมากกับความจริงที่อยู่ตรงหน้าของเขาจนได้ใกล้ถึงวันประหารเขาจึงได้ขอพบกับลูกสาวของเขาในครั้งนี้ลอร์ดลาสโลนั้นพาลูกสาวของเขามาพบกับบอนเดนด้วยตัวของตัวเองซึ่งบอนเดนดีใจมากที่ได้พบกับลูกสาวแต่เมื่อบอนเดนเงยหน้าขึ้นไปดูลาสโลเขากลับพบว่าคนที่ชื่อลาสโลนั่นก็คือแองจิเอลนั่นเองซึ่งแองจิเอลคนที่ตายไปก่อนหน้านี้ก็คือร่างคนที่เขาใช้เครื่องเทสลาในการโคลนออกมาบอนเดนเขานั้นอึ้งมากที่แองจิเอลมายืนอยู่ตรงหน้าของเขาและเขาจึงได้ขอร้องให้แองจิเอลช่วยไปบอกตำรวจที่ว่าตัวเองนั้นยังไม่ตายเพื่อให้เขาพ้นข้อกล่าวหาและออกไปอยู่กับลูกสาวโดยบอนเดนนั้นขอร้องแองจิเอลทุกวิถีทางและได้ให้กระดาษแผ่นหนึ่งมากับแองจิเอลพร้อมกับบอกแองจิเอลว่าในนี้มี trick มายากลของเขาในการสลับตัวที่แองจิเอลนั้นอยากรู้มาโดยตลอดแต่แองจิเอลกลับฉีกกระดาษแผ่นนี้ทิ้งและบอกว่าตอนนี้เขาไม่สนใจมายากลของบอนเดนอีกต่อไปเพราะมายากลการสลับตัวของเขามันเหนือกว่าบอนเดนไปหลายขั้นแล้วและแองจิเอลจึงได้พาลูกสาวของบอนเดนเดินจากไปอย่างเงียบๆทำให้บอนเดนนั้นเสียใจเป็นอย่างมากและเขาก็พยายามตะโกนตามหลังแต่แองจิเอลกลับไม่หันมาเลยพร้อมหนังได้ตัดภาพมาที่คฤหาสน์ของลาสโล คัตเตอร์เขายังไม่รู้ว่าตัวจริงของลาสโลนั้นคือแองเจลและเขาก็ต้องการพบกับลาสโลคนที่เข้ามากวานซื้อมายากลของทั้งแองเจลและบอนเดนแต่หลังจากที่คัตเตอร์เจอหน้ากับลาสโลเขาก็รู้แล้วว่าตอนนี้ลาสโลก็คือแองเจลทั้งหมดแองเจลก็แค่ต้องการที่จะแก้แค้นบอนเดนก็แค่นั้นและตอนนี้เขาก็ทำสำเร็จแล้วแต่คัตเตอร์ก็ได้ถามกับแองเจลไปว่าและลูกสาวของบอนเดนล่ะไม่สงสารเธอบ้างเลยเหรอเธอเพิ่งจะสูญเสียแม่ของเธอและตอนนี้เธอก็สูญเสียพ่อของเธอไปแล้วและหลังจากนั้นวันประหารก็ได้มาถึงฟารอนได้เข้ามาหาบอนเดนเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งบอนเดนก็ได้ฝากมรดกทั้งหมดไว้กับฟารอนพร้อมกับขอโทษฟารอนที่ไม่เคยให้ฟารอนได้ใช้ชีวิตตามที่อยากใช้เลยจากนั้นบอนเดนก็ถูกพาตัวไปแขวนคอและเขาก็ได้เสียชีวิตลงไปตอนนี้การแก้แค้นของแองเจลมันได้จบลงไปแล้วและเขาก็ตั้งใจที่จะเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ในโรงละครของเขารวมถึงเครื่องโคลนที่เขาเพิ่งใช้ไปด้วยแต่ในระหว่างที่เขากำลังเก็บของอยู่นั้นอยู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาด้านหลังของเขาและยิงเขาเข้าไปที่ท้องและชายคนที่ยิงก็ได้เผยตัวออกมาซึ่งชายคนคนนี้ก็คือบอนเดนนั่นเองบอนเดนได้เข้ามาเฉลยกับแองจิเออร์ว่าแท้ที่จริงแล้วเขานั้นมีฝาแฝดการแสดงโชว์สลับตัวของบอนเดนนั้นใช้สองคนจริงๆโดยให้แฝดคนหนึ่งปลอมตัวเป็นผู้ช่วยที่มีชื่อว่าฟารอนและให้อีกคนหนึ่งขึ้นแสดงแต่เพื่อไม่ให้พวกเขาน้อยใจซึ่งกันและกันพวกเขาจึงได้สลับกันทำบทบาทนี้บางครั้งพวกเขาก็เป็นฟารอนบางครั้งอีกคนหนึ่งก็เป็นฟารอนทำให้ตัวของบอนเดนก็ได้สลับกันด้วยเช่นกันมันทำให้เป็นที่มาว่าทำไมซาร่าถึงรู้สึกว่าบางครั้งบอนเดนก็รักเธอและบางครั้งบอนเดนก็ไม่ได้รักเธอนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นคนละคนซึ่งบอนเดนที่รักเธอก็คือพ่อแท้ๆของเด็กที่เป็นลูกของซาร่าส่วนคนที่ไม่ได้รักก็คือฝาแฝดอีกคนนึงและเขาก็รักโอลิเวียโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังทำสิ่งที่ผิดพลาดมากๆถึงพวกเขาจะสามารถเติมเต็มสิ่งที่พวกเขาต้องการแสดงได้แต่พวกเขากลับไม่สามารถเติมเต็มความรักให้กับหญิงสาวทั้งสองคนได้ทำให้เป็นที่มาว่าเขาต้องสูญเสียภรรยาที่รักของเขาไปนั่นก็คือซาร่าส่วนอีกคนหนึ่งที่ต้องตายก็คือฝาแฝดของเขาคนที่รักโอลิเวียอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้การแสดงนั้นแนบเนียนแฝดอีกคนหนึ่งจะได้ทำการลงทุนตัดนิ้วของตัวเองทั้งสองนิ้วส่วนในฝั่งของแองจิเอลเมื่อได้ยินเรื่องจริงเขาก็ได้สวนกลับไปว่าเขาต้องลำบากใจทุกครั้งในการแสดงโชว์ครั้งนี้เพราะทุกครั้งที่เขาแสดงโชว์เขาต้องฆ่าตัวเองไปทุกครั้งเพราะทุกครั้งที่ตัวเขาไปยืนอยู่ที่เครื่องแสดงเขาต้องหล่นลงไปที่แทงน้ำและปล่อยให้ตัวเองตายไปแบบนั้นนี่เป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงต้องจ้างคนตาบอดมาทำงานเบื้องหลังส่วนตัวเขาอีกคนนึงก็จะไปโผล่ด้านหลังของเวทีและทำการแสดงโชว์แบบนี้ไปเรื่อยๆเขาต้องเสียสละไปมากมายเพื่อที่จะแก้แค้นบอลเดนให้ได้ซึ่งบอลเดนก็ได้ตอบกลับไปว่าเดินทางไปตั้งไกลเสียเงินไปมากมายแต่กลับไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะในฝั่งของแองเจลเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะสิ่งที่เขาได้กลับคืนมาก็คือเสียงตบมือจากคนดูและท่าทีตื่นเต้นที่เขาได้เห็นทุกคนชื่นชอบกับโชว์ของเขาและโชว์ของเขาก็จะกลายเป็นตำนานก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจลงไป หลังจากที่แองเจลตายบอลเดนเขาก็ได้ทำการเผาที่นี่จนราบ และที่นี่ก็เต็มไปด้วยแทงน้ำที่มีศพของแองเจลมากมายอยู่ภายในตู้ พร้อมกับเข้าไปรับตัวลูกสาวของเขากลับมาดูแลอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องศึกมายากลหยุดโลก ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ แปดจุดห้า คะแนน และในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายนี้หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ